มากินเนื้อเสือร้องไห้ย่างสดๆบนเตาถ่านกันครับ เนื้อเสือร้องไห้กับใบมะละกอสดๆมาเพื่อนๆโอ้โห จัดขาเตากันเลยทีเดียวฮะวันนี้ เดี๋ยวขอแบบ ฆ่าพยาธิก่อน ร้อนๆไปเลยทีเดียว มามันก่อนเลยแรก ทุลักทุเลหน่อย accessory เยอะ ถ้าคนที่เคี่ยวไม่ดีนะ เรียบร้อยกินไม่ได้ แบบต้องต้องเคี่ยวแข็งแรง มา โอ้โห ฟิตมาก เขาบอกว่า ใบมะละกอแก้มะเร็ง อันนี้ก็ เป็นสารก่อมะเร็งหักล้างกัน อืม อืมแซ่บมาก นานๆกินทีไม่เป็นไร เนื้อเสือร้องไห้กับมะเขือขาวกรอบ มา ชิ้นนี้ลองแล้ว โอ้ยดูเนื้อเหลืองๆ ขอแบบมันมาหน่อย เอาแบบมันๆเอาแต่มันนะ ดูเพื่อนๆ ขนาดกรรไกรยังไม่เข้าแล้วเขี้ยวเราจะเข้าไหม ไม่ใช่หลักหน้า ของชอบของชอบ ดึง ดู ขาวๆหูยเหมือนสาวเหนือ อืม อืม อันนี้พอได้ ขนาดเสือยังร้องไห้ มันเด้งสู้ฟัน อืม เนื้อเสือร้องไห้ กับยอดผักแพรวอ่า อืมลองเนื้อบ้างฮะ โอ้ดู อันนี้แบบมีเดียมแร น้ำตก โอ้ย มา จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็มาจุ่มน้ำจิ้ม อืม อืม หนึบมาก <laughs> นี่แหละเขาเรียกเนื้อ <laughs> อืม ขาจะคำ เต็มเครื่อง